สวัสดีนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบสาม มกราคม หกสี่ เราจะมาเฉลยการบ้านที่ให้นักเรียนได้ทำเมื่อวานในหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณครูได้แสดงวิธีการทำให้นักเรียนยกตัวอย่างให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ อ่า ตามขั้นตอนนี้เลยนะ อืม นะคะ ในข้อที่หนึ่งเราทำไปแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ข้อที่สอง เมื่อวานครูก็เกริ่นไว้ให้ดูแล้วว่าอันไหนคือส่วนสูงอันไหนคือฐานนะคะ ก่อนอื่นเราวัดความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมก่อน อ่า รูปสามเหลี่ยมอะไรคะ A B C มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ก็คือ เจ็ดจุดสอง อ่า บวกกับ สี่จุดสี่ บวกกับ สี่จุดสาม เซนติเมตร ได้ความยาวก็คือ สิบห้าจุดเก้า นะคะ สิบห้าจุดเก้า เซนติเมตร หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ ความยาว ต่อไป ต่อไปนะคะ เรามาหาพื้นที่บ้าง รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยม ไอ้โทษที รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ A B C ตกตัว C ไปตัวหนึ่งนะ อ่า ครูใส่ให้เพิ่มให้นิดนึง ตัว C นะคะสูตรก็คืออะไร สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน อ่า เมื่อวานครูบอกว่าสูงคือเลขอะไร เลขสี่ ฐานคือเท่าไหร่ อันนี้เป็นฐานที่ยาวต่อไป ให้มันตั้งฉากนะคะ อันนี้คือฐาน สี่จุดสี่ เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณ สี่จุดสี่ ได้เท่าไหร่คะ อ่า เอ้ย ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปดจุดแปด เซนติตารางเซนติเมตร แปดจุดแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ ในข้อที่สอง คำตอบที่ได้นะคะ เป็นตารางเซนติเมตร ต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สาม นักเรียนรูปอะไร สี่เหลี่ยมอะไร มีความยาวเท่ากันสองด้าน คู่หนึ่ง สองคู่ อ่า สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนาน อ้าว หาความยาวรอบรูปก่อน ความยาวรอบรูปของรูปนี้ K สี่เหลี่ยม K I N G อ่า จะเห็นว่ามีขีดสองขีดแสดงว่าด้าน ส่วนของเส้นตรง K I กับส่วนของเส้นตรง G N มันทำไมคะนักเรียน มันยาวเท่ากัน นี่แสดงว่าด้านนี้ก็สี่ ด้านนี้นะคะ กับด้านนี้ก็ สามจุดห้า เหมือนกันนะคะ เอาสองด้านมาบวกกันแล้วคูณสอง หรือนักเรียนจะเอา สามจุดห้า บวกกับสี่ บวกกับ สามจุดห้า แล้วก็บวกกับ สี่ ก็ได้แบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ ก็คือ สี่ บวกกับ สามจุดห้า บวกกับ สี่ บวกกับ สามจุด ห้า คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ สิบห้า เซนติเมตร นะคะ เซนติเมตร เนาะ โอเค เหมือนกันใช้สูตรไหนก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวย่อให้นิดนึง จะได้ไม่ใหญ่เกินนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับอันนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไป หาความยาวรอบรูปแล้ว หาอะไรต่อ หา พื้นที่ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่ายังไง อ่า สูตรก็คือ สูงคูณฐานหรือฐานคูณสูงก็ได้ นักเรียนต้องรู้นะ อันไหนคือความสูง อ่า ด้านนี้เราไม่ มัน มันสูง เราใช้วัดจากตรงนี้ก็ได้ พูดง่ายๆ เราเลื่อนไปเนี่ยนะ ก็จะได้ความยาวตรงนี้ นะคะ K เนี่ย มาเป็นเท่าไหร่ มาเป็นเท่าไหร่คะ อ่า ความยาวได้สาม ความสูงคือสาม ฐานคือสี่ อ่า ด้านนี้สี่ ด้านนี้ก็เป็นฐานเหมือนกันนะคะ ด้านนี้นะ เป็นฐาน เนี่ย ฐานนะคะ เส้นนี้นะคะ ฐาน ก็เป็นสามคูณสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ สิบสอง ตารางเซนติเมตร ในข้อที่สาม ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ รูปที่สี่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนักเรียน สี่เหลี่ยมด้านขนานเช่นเดียวกัน นะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน นะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอาวัดความยาวรอบรูป ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยม อะไรคะ C A F E มีความยาวก็คือ R เมื่อกี้เราด้านทั้งสองด้านยาวเท่ากันแสดงว่าเส้นนี้เส้น เอ เอฟ กับเส้น E อ่า ซี อี ยาวเท่าไหร่ ห้าจุดเจ็ด เช่นเดียวกัน อันเนี้ยเส้นเนี้ยนะคะ ก็ยาว ห้าจุดเจ็ด เนาะ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ เห็นไหมเส้นนี้นะคะ ยาว ห้าจุดเจ็ด อีกเส้นหนึ่ง เส้น ซี เอ กับเส้น อี เอฟ ก็ยาวเท่าไหร่ สาม เซนเหมือนกัน สาม เมตร โทษที สาม เมตรเหมือนกัน นะคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ สาม เมตรเช่นเดียวกัน เนาะ จับมาบวกกันก็ได้เหมือนกรณีเมื่อกี้ หรือเราจะจับสองเส้นบวกกันแล้วคูณสอง อ่า คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากันนะคะ คือได้ สิบเจ็ดจุดสี่ อ่า สิบเจ็ดจุดสี่ นะคะ ต่อไปนอกจากการหาความยาวรอบรูปแล้ว เราต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ด้านขนานอ่าสูตรก็คือความยาวฐานคูณสูงเราให้ฐานเป็นเท่าไหร่ ฐานเป็นเท่าไหร่คะ จริงๆแล้ว ฐานคือสาม อ่าสาม นะคะ หรือจะความสูงคือสามหรือฐานเป็นสามหรือความสูงเป็นสามก็ได้นะคะอันนี้ได้เป็นห้าคูณสาม จะเท่ากับสิบห้าตารางเซนติเมตรนะคะ จะเท่ากับสิบห้าตารางเซนติเมตรเนาะ โอเค ทีนี้ ต่อไปในข้อที่ ห้า ผ่านมาข้อที่ห้าเลยนะ ข้อที่ห้า รูปสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย ความยาวเท่ากันทั้งสี่ด้านเลยสี่เหลี่ยมอะไรคะเราเรียนไปแล้วแต่มุมไม่เป็นมุมฉากสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนใช่แล้วสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ อ่าเรามาวัดความยาวรอบรูปก่อน จะเห็นว่าเห็นไหมเมื่อกี้คุณครูบอกว่าด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากันก็คือห้าบวกห้าบวกห้าหรือเอาห้าคูณคูณอะไรเลยคูณสี่ก็ได้ยี่สิบเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ต่อไป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรว่าไงฐานคูณสูงอ่า ฐานด้านนี้ก็ถือว่าเป็นฐานด้านนี้ก็เป็นฐานได้ด้านนี้ก็เป็นฐานได้ฐานคือห้าความสูงคือ สามจุดแปดเพราะฉะนั้นห้าคูณสามจุดแปดได้เท่าไหร่สิบเก้า ตารางเซนติเมตร สิบเก้าจุดศูนย์ หรือเท่ากับสิบเก้าก็ได้นะคะ อ่าโอเควันนี้ เราเฉลยในหน้าที่สามสิบห้าเรียบร้อยละอ่ะทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้าที่แบบฝึกหัดหน้าสามสิบหก หน้าสามสิบหก คุณครูจะยกตัวอย่างหน้าสามสิบหก ให้นักเรียนดู ต่อนะคะสามสิบหกกับสามสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ทำเป็นการบ้าน ในวันพรุ่งนี้นะ นักเรียนไป ทำต่อนะคะแต่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งบอกว่า ข้อที่หนึ่งบอกว่า กระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนมีความยาวรอบรูปแปดสิบเซนติเมตร ด้านตรงข้าม ห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร ถ้ามีกระเบื้อง ปูพื้นชนิดเดียวกันนี้สองร้อยแผ่นจะได้จะปูได้พื้นที่มากที่สุดเท่าใดอ้าวเรามาดูก่อนวิธีทำบรรทัดแรก อ่า วิธีทำก็คือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทุกด้านทำไม มันเท่ากัน มันมีกี่ด้านคะสี่ด้าน ความยาวรอบรูปเขาให้มาก็คือเท่าไหร่แปดสิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราหาความยาวแต่ละด้าน จะได้ความยาวแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือยี่สิบเซนติเมตร จากนั้นทำยังไงต่อ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกก็คือด้านตรงข้าม ห่างกันเท่าไหร่สิบสองเซนคือความสูงของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ อ่า ทีนี้แสดงว่าพื้นที่หนึ่งกระเบื้องหนึ่งแผ่น จะเท่ากับ สูตรก็คือ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ความสูงคูณความยาวฐานใช่ไหม สิบสองคูณอะไร ความยาวฐานแต่ละด้านยาวยี่สิบ เพราะฉะนั้นคูณยี่สิบได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ตารางเซนติเมตร จบยังยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ เราต้องเอาเขาบอกว่า ถ้ามีกระเบื้อง ปูพื้นชนิดเดียวกันนี้สองร้อยแผ่น จะปูได้พื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่ ดังนั้นถ้ากระเบื้องสองร้อยแผ่นมีพื้นที่อ่าเราก็เท่ากับสองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยเลย ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่พันแปดร้อย อ่ะ สี่หมื่นแปดพัน ตารางเซนติเมตร อ่า ศูนย์เติมไว้เลยสามตัว แล้วก็เอายี่สิบสี่คูณสองได้สี่สิบแปดนะคะ ได้ สี่หมื่นแปดพัน ตารางเซนติเมตรนะคะ โอเค แล้วเราก็ตอบออกมานะคะ ตอบบตอบได้ สี่หมื่นแปดพัน ตารางเซนติเมตรนะคะ โอเค ทีนี้ ยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งแล้ว ข้ออื่นๆให้นักเรียนลองไปทำเอาเอง เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในวันพรุ่งนี้เหลืออีกสามข้อนักเรียนลองทำดูนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะ อีกหนึ่งวันพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มาเฉลยกันพร้อมๆกันนะคะ อีกสามข้อนะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ